ขอนอบน้อมต่อองค์พระรัตนตรัย อันมีพระบรมสารีริกธาตุ พระไตรปิฎก พระปฏิมา พระธรรมจักร และต้นพระศรีมหาโพธิ์ ที่ประดิษฐานณวัดทองวิทยาราม สำนักปฏิบัติธรรม ป่าธรรมชาติ และพุทธสถานทุกแห่งในมนุษย์โลกนี้ ตลอดถึง เทวโลกพรหมโลก และก็อริยภูมิทั้งหลาย วันนี้ ธรรมมีสติ อันเป็นไปกับการประพฤติปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ก็เดินทางมาพบปะพูดคุยธรรมะสารธรรมกันอีกเช่นเคย ในช่วงเช้าเช้าของวันที่หก เดือนกรกฎาคม เดือนสิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ บรรยากาศช่วงเช้าหลังจากที่ร่วมกันทำวัดเช้าเสร็จแล้ว วันนี้เราก็มาพูดคุยกันต่อในภาคส่วนของ วิปัสสนาญาณ ว่าด้วยเรื่องการ ปฏิบัติธรรม โดยเฉพาะอย่างยิ่งในนิพพิทาญาณนี้ เมื่อผู้ปฏิบัติธรรมได้เจริญวิปัสสนากรรมฐาน มีวิปัสสนาญาณผ่านขึ้นมาโดยลำดับนับตั้งแต่นามรูปปริเฉทญาณ จนกระทั่งถึงญาณนี้ ถ้าขณะใดพิจารณาเห็นรูปนามปรากฏเป็นภัย คือเป็นของน่ากลัว ขณะนั้นก็จัดเป็นภยญาณ ถ้าขณะใดพิจารณาเห็นรูปนามเป็นโทษก็จัดเป็นอาทีนวญาณ ถ้าขณะใดพิจารณาเห็นรูปนามเป็นปรากฏเป็นของน่าเบื่อหน่าย และเบื่อหน่ายในรูปนามใจก็จะน้อมไปในสันติบท ขณะนั้นจิตก็จะจัดเป็นนิพพิทาดังตัวอย่าง ตามพระบาลีในปฏิสัมภิทามรรคดังต่อไปนี้คือ ผู้เจริญวิปัสสนาย่อมพิจารณาเห็นรูปนามที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้ เพราะกรรมเก่าเป็นปัจจัยก็ดี รูปนามที่กำลังเป็นไปในขณะนั้นก็ดี รูปนามที่แก่ชราก็ดี รูปนามที่กำลังสร้างกรรมซึ่งเป็นเหตุ ให้ปฏิสนธิต่อไปก็ดี รูปนามที่จะต้องไปปฏิสนธิในคติต่างๆก็ดี รูปนามที่กำลังเกิดก็ดี รูปนามที่กำลังเป็นไปตามอำนาจแห่งผลกรรมก็ดี รูปนามที่เกิดขึ้นมาแล้ว กำลังเป็น ปัจจัยแก่ชราก็ดี รูปนามที่กำลังร้องไห้ก็ดีรูปนามที่กำลังคับแค้นใจ เพราะญาติตาย เสีย ทรัพย์เสียหาย ถูกไฟไหม้ถูกโรคภัยเบียดเบียนก็ดี ล้วนแต่เป็นภัย ของ น่ากลัวเป็นทุกข์เป็นเหยื่อของหลอกของวัฏฏะ เป็นเหยื่อหลอกของโลกเป็นเหยื่อหลอกของกิเลสเป็น สังขารปรุงแต่งให้สรรพสัตว์เดือดร้อนไม่เป็นที่ต้านทานรักษา ไม่เป็นที่หลบหลีกไม่เป็นที่พึ่งอาศัยในภพไหนๆได้เลย ดังนั้นจึงไม่ปรารถนารูปนามในภพ ในกำเนิดในคติทั้งหมดไม่ยึดมั่นไม่ถือมั่นรูปนาม ภพทั้งสามคือกามภพรูปภพอรูปภพ จะปรากฏดุจหลุม เต็มไปด้วยถ่านเพลิงปราศจากเปลว เพราะเป็นที่ตั้งแห่งกองทุกข์มีความเกิดเป็นต้น และทำให้สรรพสัตว์เร่าร้อนอย่างใหญ่หลวง มหาภู มหาภูตทั้งสี่นะ คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟในสกลกายก็ประดุจเหมือนอสรพิษ มีพิษอันร้ายกาจมีปากแข็งมีปากเน่ามีปากเป็นไฟมีปากเป็นหอก ข้อนี้สมเด็จ ข้อนี้สมดังพระบาลีที่องค์สมเด็จพระชินสีห์ได้ตรัสไว้ปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎก สังยุตตนิกายสลายตนวรรค หน้าสองร้อยสิบหกรับรองไว้ว่า โคระวิสาติ ภิกขเวจตุนังธาตูนิอภิวจนัง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่าอสรพิษมีพิษร้ายกาจมี นี้เป็นชื่อของธาตุทั้งสี่ดังนี้ ขันธ์ห้าก็ปรากฏเหมือนกับนายเพชฌฆาตกำลังเงื้อมถือดาบ เงื้อมจะตัดคออยู่แล้วเพราะนำความทุกข์มานำความตายมาอย่าง ก็เบียดเบียนบีบคั้นอยู่ตลอดเวลา สมดังพระบาลีว่า อุคิตาทิโก วะทะโกติโขภิกขเวปัจจันเนตัง อุปาทา นักขันธานังอธิวจนัง ภิกษุทั้งหลายคำว่าเพชฌฆาตนายเพชฌฆาตผู้ถือดาบเงื้อมอยู่นี้เป็นชื่อของอุปาทานขันธ์ห้า อุปาทานขันธ์ทั้งห้า อายตนะภายในหกปรากฏเหมือนกับว่าบ้านร้างเปล่า เบื้องแรกนึกว่าเป็นบ้านที่เต็มไปด้วยข้าวปลาอาหารนานาประการ ครั้นเข้ามาดูไม่เห็นอะไรเลย ข้อนี้สมพระบาลีในสังยุตตนิกายสลายตนวรรคหน้าที่สองร้อยสิบเจ็ดรับรองไว้ว่า สุญญาคาโมติโขภิกขเวฉันเนตังอัจฉติกานัง อายตนานังอธิกวจนังจัก ขุโต เกปิภิกขเวปันทิโตตุชกะเมวะขายติสุญยกะเมวะขายติ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่าบ้านว่างเปล่านี้เป็นชื่อของอายตนะภายในหก ภิกษุ ทั้งหลาย หากว่าบุคคลเป็นบัณฑิตฉลาดมีปัญญามีตาดี พึงเข้าไปพิจารณาดูบ้านว่างคืออายตนะภายในหกนั้น จะปรากฏแก่ผู้ตาดีคือมีปัญญาดีนั้นว่าเป็นของว่างเป็นของเปล่าเป็นของศูนย์แท้ อายตนะภายนอกหกก็ปรากฏเหมือนกับมหาโจรผู้ปล้นฆ่าชาวบ้านเพราะรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์ เหล่านี้ย่อมเบียดเบียนสรรพสัตว์ให้เดือดร้อนให้ถึงทุกข์ให้ถึงความตายมามากต่อมากจนไม่สามารถจะ นับประมาณได้เช่นทะเลาะกันวิวาทกันด่ากันตีกันฆ่ากัน เพราะรูปเป็นต้นหนี้เพราะ วันหนึ่งหนึ่งถ้าจะรวบรวมมาทั้งโลกดูจะนับไม่ถ้วนนะ ดังนั้นองค์สมเด็จพระจอมธรรมจึงตรัสสอนไว้ว่า โจราคามคาตาติโขภิกขเวฉันนะเมตังพาหิรา นัง อายตนานังอธิวจนังจักขุภิกขเว หัญญติมานาปามะนาเปสุรูเปสุ ดูก่อนภิกษุทั้งหลายคำว่ามหาโจรผู้ปล้นฆ่าชาวบ้านนี้เป็นชื่อของอายตนะภายนอกหก ภิกษุทั้งหลายเมื่อตาเห็นรูป ดีและไม่ดีก็เกิดความเดือดร้อน พอหูได้ยินเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นและกายถูกต้องสัมผัส กายถูกต้องเย็นร้อนอ่อนแข็งใจก็ใจนึกคิดธรรมารมณ์ ก็ทำให้เกิดความเดือดร้อนเช่นกัน วิญญาณทิฏฐิเจ็ดสัตวาสเก้าก็ปรากฏว่าถูกไฟสิบเอ็ดกอง มีราคะโทสะโมหะเป็นต้นติดทั่วแล้ว ลุกพวยพุ่งอยู่ตลอดเวลา สมดังพระพุทธพจน์ที่มีปรากฏอยู่ในสังยุตตนิกายว่าจักขุภิกขเวอาทิตังเกนะอาทิตัง ราคะคินาโทสขินาโมหคินาชาติยาชรามรเนนะโสเกหิปริเทเวหิทุเกหิโทมนัสเสหิอุปายาเสหิ ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย จักษุอันไฟติดทั่วแล้วไฟอะไรติดทั่วแล้วไฟคือราคะโทสะโมหะชาติชรามรณะโสกปริเทวทุกขโทมนัส และไฟคืออุปายาสติดทั่วแล้ว รูปนามทั้งหมดจะปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติดุจหัวฝีเป็นโรคเป็นลูกศรเป็นความคับแค้นเป็นของมีอาพาธ มีไม่มีความแช่มชื่นมีแต่ทุกข์ไม่มีรสชาติปราศจากสมมุติ ปราศจากสมบัติมีแต่วิบัติเป็น กองโทษอันใหญ่โตเมื่อมาที่สุดในโลกดุจป่าชัฏที่มีสัตว์ร้ายนานาชนิด ทำให้หน้าหวาดกลัวขนลุก ขนพองชูชัน ขึ้นดุจถ้ำที่มีเสือโคร่งดุจบึงที่มีจระเข้ดุจ มีผีเสื้อมี ยักษ์ดุจข้าศึกกำลังเงื้อมดาบจะตัดคอดุจโภชนะอันเจือปนด้วยยาพิษดุจทางมีโจรคอยดักปล้นดุจเรือนกำลังถูกไฟไหม้ดุจสมรภูมิที่มีกองทัพเตรียมไว้พร้อมแล้ว รูปนามปรากฏแก่ผู้ปฏิบัติโดยอาการดังกล่าวนี้ใจของผู้นั้นจะน้อมไปในสันติบท บทที่ด้วยว่าด้วยความสงบ ในข้อนี้อุปมาดังนี้คือ พระราชาพระองค์หนึ่งยกกองทัพไปทำสงครามแต่ทางไปนั้นกันดารมากไม่มีน้ำจะกินจะอาบเลย พวกรีพลก็พากัน อ่อนกำลังไปมากพระราชาจึงตรัสปลอบใจว่าดูก่อนท่านนักรบทั้งหลายท่านจงไป ข้างหน้านี้อีกประมาณห้าสิบโยชน์มีสระน้ำใหญ่อยู่สระหนึ่งบริบูรณ์ด้วยน้ำมีน้ำใสสะอาดดีเป็นที่ น่าพักพาอาศัยร่มเย็นดีนัก พวกเราจงรีบไปเถิดพวกเมื่อพวก ไพร่พลได้พวกไพร่พล ได้พากันฟังพระดำรัสเช่นนั้นถึงแม้พวกตนจะยังไม่เคยเห็นสระน้ำนั้นก็จริงแต่ก็พากันน้อมใจ น้อมใจไปหาและพากันตั้งหน้ารีบออกเดินทางต่อไปอย่างมิได้ชักช้า เพื่อจะได้ถึงสระน้ำนั้น เพื่อจะได้อาบน้ำได้กินน้ำได้นอนได้พักผ่อน อารมณ์ตามสบายข้อนี้ฉันใดผู้ปฏิบัติธรรมก็ย่อมน้อมใจไปในสันติบท ยินดีในสันติบทฉะนั้น เหมือนกันสันติบทมีอยู่ หลายหมวด ด้วยกันจึงได้ ย่อมาพอเป็นตัวอย่างดังนี้นะ หนึ่ง ผู้ปฏิบัติมีปัญญาพิจารณาเห็นความเกิดเป็นภัยเป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกเป็นสังขารความไม่ปลอดภัยเป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน สอง ความเป็นไปของรูปนามเป็นภัยเป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกเป็นสังขารความไม่เป็นไป เป็นความปลอดภัยเป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน สาม รูปนามเป็นภัย เป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกเป็นสังขารความไม่มีรูปนามปลอดภัยเป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน สี่ รูปนามที่กำลังสั่งสมกรรมเพื่อให้เกิดอีกเป็นภัยเป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกเป็น สังขารไม่มีรูปนามสั่งสมกรรมปลอดภัยเป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน ห้า การเกิดอีกเป็นภัยเป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกเป็นสังขาร การไม่เกิดอีกปลอดภัยเป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน หก คติที่จะต้องไปปฏิสนธิเป็นภัย เป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกเป็นสังขารไม่มีคติปลอดภัยเป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน เจ็ด ความบังเกิดขึ้นของขันธ์ทั้งหลายเป็นภัยเป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกเป็นสังขารความไม่บังเกิดขึ้นของขันธ์ทั้งหลายเป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน แปด ความเป็นไปของวิบากเป็นภัยเป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกเป็นสังขารความไม่เป็นไปของวิบาก ปลอดภัยเป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน เก้า ชาติเป็นภัยเป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกสัง เป็นสังขารไม่มีชาติปลอดภัยเป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน สิบ ชราเป็นภัยเป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกเป็นสังขารไม่มีชราปลอดภัยเป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน พยาธิเป็นภัยเป็นทุกข์ เป็นเหยื่อหลอกเป็นสังขารไม่มีพยาธิปลอดภัยเป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน สิบสอง มรณะ เป็นภัยเป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกเป็นสังขารไม่มีมรณะปลอดภัยเป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน สิบสาม โสกะเป็นภัยเป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกเป็นสังขารไม่โศก ปลอดภัยเป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน สิบสี่ ปริเทวะเป็นภัยเป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกเป็นสังขารไม่มีปริเทวะปลอดภัยเป็นสุข ปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน สิบห้า อุปายาสเป็นภัยเป็นทุกข์เป็นเหยื่อหลอกเป็นสังขารไม่มีอุปายาสปลอดภัย เป็นสุขปราศจากเหยื่อหลอกเป็นนิพพาน เมื่อผู้ปฏิบัติน้อมใจไปในสันติบทคือความสงบแห่งสังขารคือนิพพานิพพาน เช่นนี้สังขารคือรูปนามที่กำลังปรากฏอยู่ก็จะเป็นภัยอยู่อย่างนั้น ก็จะ เป็นโทษ มีโทษมากเป็นหน้าเป็น ที่น่าเบื่ออย่างแท้จริง ติวิทกิจจะสา มัตถิยวันตัง ญาณอันเดียวก็สามารถยัง ยังกิจทั้งสามให้สำเร็จได้ คือพิจารณาเห็นรูปนามเป็นภัยมีโทษมากน่าเบื่อ หน่าย นวัชติพหุวาทีนวตายะ ทิฏฐันตา ใจของผู้นั้นจะไม่ติดไม่ ข้องอยู่ในรูปนาม เพราะตนได้พิจารณาเห็นด้วยปัญญาชั้นสูงแล้วว่าเป็น ของมีโทษมาก มุญ จิตุกามะนิสริ ตุกามังโหติ มีจิตอยากหลุดพ้นอยากออกอยากหนีจากรูปนามจากวัฏสงสาร เพราะตนได้รู้ได้เห็นโดยประจักษ์แล้วว่ารูปนามเป็นของไม่เที่ยงเป็นของไม่คงที่เป็นของไม่ยั่งยืน เป็นของไม่มีสาระแก่นสารเป็นของเป็นไปเพียงระยะกาลนิดเดียวเท่านั้น นอกจากนั้น อัตตานังนินิเพเทตุกามตานิสริตุกามตาอปะคันตุกามตา นักปฏิบัตินั้นอยากจะยกตนออกอยากจะรื้อตนออกอยากจะหนีไปจากรูปนามนี้ไปจากห้วง มหนภพสงสารอยากจะไปสู่พระนิพพานโดยส่วนเดียว สังขารตะ สังขารคะเตนิพิทติ ย่อมเบื่อหน่ายไม่ยินดีในสังขารคือรูปนามที่เป็นไปตามกามภูมิรูปภูมิอรูปภูมิทั้งสิ้น เพราะสังขารในภพกำเนิดคติวิญญาณทิฏฐิและสัตวะทั้งเก้าล้วนแต่มีความแตกสลาย เสื่อมไปด้วยกันทั้งสิ้น ตามที่บรรยายมานี้เป็นลักษณะของนิพพิทาญาณทั้งภาคปริยัติปฏิบัติผสมกัน แต่จะกล่าวโดยภาคปฏิบัติแล้วพอจะสรุปได้โดยย่อมีหกประการ หนึ่ง ผู้ปฏิบัติเบื่อหน่ายต่อรูปนามทางทวารทั้งหก สอง รู้สึกใจคอ เหี่ยวแห้งคล้ายกับขี้เกียจแต่ยังกำหนดรูปนามได้ดีอยู่ สาม ใจไม่เบิกบานมีอาการเศร้า โศกดุจพลัดพรากจากของรักของชอบใจฉะนั้น สี่ มีใจเอื่อมระอา เมื่อก่อนเคยเห็นว่า อบายภูมิทั้งสี่นั้นเป็นของไม่ดีส่วนมนุษย์เทวดายังเห็นว่าดีอยู่แต่บัดนี้รู้สึกว่าพระนิพพานเท่านั้นดีที่สุด นอกจากนั้นไม่ดีเลย ห้า มีใจน้อมไปโอนไปสู่พระนิพพาน หก กำหนดรูปนามไม่เพลิดเพลิน เจ็ด ทุกๆอย่างที่กำหนดรู้ไม่เห็นดีที่ตรงไหนมีแต่ไม่ดีทั้งนั้นและไม่มีความสนุกเพลิดเพลิน แปด ไม่อยากพูดจากับใครไม่อยากพบใครอยากอยู่ในห้องคนเดียวเท่านั้น เก้า เมื่อก่อนได้ยินเขาพูดว่าเบื่อ แต่ยังไม่เคยเห็นว่าจะน่าเบื่อตรงไหนแต่บัดนี้รู้ว่าเบื่อจริงๆ สิบ มีความรู้สึกแห้งใจ คล้ายๆกับอยู่กลางสนามหญ้ากว้างๆซึ่งแห้งแล้งเต็มทนมีแต่แดดแผดเผาเหี่ยวเฉาอยู่ตลอดเวลา สิบเอ็ด ไม่พอใจยินดีในโลกธรรมอยากจะให้ถึงสันติเร็วๆ สิบสอง อาหารน้อย ทานอาหารน้อยนอนน้อยพูดน้อย อันนี้เป็นลักษณะของผู้ที่เข้าถึง วิปัสสนาญาณ นิพพิทาญาณตามที่ว่ามานี้นะ อันนี้ก็นำมาเล่าเสริม ในภาคส่วนของ ปัญญา ที่เห็นรูปนาม แล้วเกิดความเบื่อหน่าย เป็นทุกข์ไม่น่ายินดี อันนั้น เมื่อเราได้ศึกษาและปฏิบัติ เข้าถึงสภาวะเหล่านี้ตามความเป็นจริงแล้ว หรือสภาวะจิตใจเห็น รูปนามเป็นทุกข์เป็นโทษตามที่กล่าวมานี้ ก็จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยให้เรานั้น เบื่อหน่ายในสังขาร คำว่าเบื่อตามที่บอกไปก็เป็นลักษณะของปัญญา เข้าใจความจริงของรูปนาม เมื่อเป็นอย่างนี้ก็ ทำให้เรารู้สึกว่า โลกนี้ไม่ได้เป็นที่ น่ายินดีพอใจอะไร เมื่อมีพิ เมื่อพิจารณาเห็นตามที่ว่ามานี้ ปัญญาที่จะน้อมไปสู่การไม่เกิดไม่แก่ไม่เจ็บไม่ตาย เพื่อเข้าถึงพระนิพพานก็จะเจริญงอกงามขึ้นตามลำดับดังนั้น ฝากเป็นข้อคิดคติธรรม เช้านี้ในเรื่องของการ ปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานช่วงต่อไป เราก็นั่งเจริญสติกันไปก่อนเมื่อครบเวลาแล้วเราก็จะแผ่เมตตากัน พอสมควรแก่เวลา ความรู้สึกตัวน้อมกายน้อมใจ แผ่เมตตา อาหังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข ปราศจากเวรภัย อุปสรรค อันตรายใดๆบริหารตน ให้มีความสุข โดยอำนาจบุญกุศลนี้ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้พบกัลยาณมิตรที่ดี ที่มีสัมมาทิฏฐิ กัลยาณมิตรที่ดี ที่คบหากันอยู่แล้ว ขอให้มีความสุข โดยการเจริญสติ ขอให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย ดำรงธาตุขันธ์ ให้เป็นไปได้ด้วยดี ในอิริยาบถน้อยใหญ่ ยังมีความสุข โดยการเจริญสติ ขอให้กิจการงานที่ข้าพเจ้าทำ มีกัลยาณมิตรที่ดี อุปถัมภ์ค้ำชูดูแล สนับสนุนส่งเสริม ให้สำเร็จไปได้ด้วยดี ทรัพย์ทั้งหลายที่ยังไม่เกิด จากทิศทั้งหลาย ขอให้เกิดขึ้นแก่ข้าพเจ้า ที่เกิดขึ้นแล้ว ขอให้เจริญงอกงาม เพื่อได้สร้างบารมี ให้ครอบครัวของข้าพเจ้า ให้ความสุข อย่าทะเลาะเบาะแว้งกัน มีความสมัครสมานสามัคคี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม รู้หน้าที่ ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี ขอให้บุตรธิดา สามีภรรยา ของข้าพเจ้า มีความสุข มีความกตัญญูกตเวที รู้หน้าที่ ที่จะกระทำต่อกัน เพื่อสร้างบารมี มีปัญญาทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้สรรพสัตว์ทั้งหลาย ในสามสิบเอ็ดภพภูมิ มีความสุข ตามสมควรแก่อัตภาพของตน ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตั้งจิตอธิษฐานไว้ ที่พระนิพพาน สาธุ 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 อนุโมทามิ อรหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเท สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมัสสามิ สุปฏิปันโน สังฆังนะมามิ